ตอนนี้เราอยู่กับ อาจารย์นาทีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Runner Journey นะ ตอนนี้เราเราอยู่ใน Runner Journey นะ ก็บุก
ค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
บุกบ้าน บุกบ้านหนำแล้วก็เป็นบุกบ้าน House of Pain
ค่ะ
ให้หนำสอน
ค่ะ
ว่าการใช้โฟมโรลเลอร์ มันใช้เพื่ออะไรก่อนอันนี้อันดับแรก
โฟมโรลเลอร์เนี่ยหลักๆนำใช้สอนเหมือนเหมือนเป็นลักษณะของการ self massage ดีกว่านะคะ เป็นการนวดตัวเองโดยใช้อุปกรณ์นะคะ มันเป็น self massage ก็เพื่อการการคลายกล้ามเนื้อนะคะที่มีอาการ ล้าหลักๆก่อนคือล้านะคะ หรือมีเป็นเขาเรียกเป็นศัพท์มันเรียก trigger point นะคะ คือมันมีก้อน แข็งอยู่พวกเนี้ย อันเนี้ยเอามากดให้มันคลึงมันให้มันคลาย แล้วมันก็จะลดหนึ่งคือลดอาการปวดเมื่อยนะคะสองก็คือจะช่วยบรรเทาได้บ้าง ใครที่จะเริ่มมีอาการที่ใกล้จะเจ็บละนะคะ จะเริ่มมี
อืม
trigger point เนี่ยเริ่มเริ่มรู้แล้วว่ามันมันใกล้จะเจ็บแล้วถ้าเราไม่คลายมันออกค่ะ
มันทำให้กล้ามเนื้อที่มันตึงมันคลายเหรอ
ใช่ค่ะ เหมือนเรานวดอ่ะ เหมือนพี่หนุ่มไปนวดนวดไทยอะค่ะ ไปนวดไทยก็มันก็จะเขาเขาก็จะเอามือมาขยำกล้ามเนื้อเราให้ให้มันคลายจากการเกร็ง แต่นี่คือถ้าเราไม่มีเวลาไปหรือช่วงนี้โควิดเนาะไม่ค่อยอยากไปก็นวดตัวเองก็ใช้อันนี้ค่ะ
อ่า มาสอนกันดีกว่าว่า สมมติมีอันนี้ละ อาจจะหน้าตาแตกต่างกันเรียบเอ่อ
ใช่ของบางคนก็จะยาวกว่านี้ บางคนก็สั้นกว่านี้ บางคนก็มีปุ่ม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 
ปุ่มปุ่ม อืม
นะคะ แต่ของของพี่หนำจะใช้อันนี้เพราะว่าทำเอง
อืม โอเค
ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะ ก็ใช้เนี่ยท่อ พี วี ซี นะคะ แล้วก็ไปซื้อ ไอตัวโฟมมาหุ้ม เพราะว่าพี่หนำต้องการความแข็งเป็นพิเศษ สำหรับการกดกล้ามเนื้อ คือพี่หนุ่มสังเกตว่ามันจะกดไม่ค่อยลง นะคะ
มันแข็งทีเดียวละอันเนี้ยใช่ไหม
ถ้าเป็น ใช่ ถ้าเป็นโฟมทั่วไปบางทีมันใช้ไปนานๆแล้วมันยุบตัวค่ะ
อืม
พอมันยุบตัวมันกดแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าไปในกล้ามเนื้อละนะคะ ของพี่หนำก็เลยทำเอง อันนี้คือหลายปีแล้วก็ไม่ยุบ ค่ะ
ขอขอสักอ่าสามสี่ท่าอ่าสามสี่ท่า
อืม
สามสี่จุดหรือไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
ใช่เดี๋ยวนะเขาเรียกอะไรนะกำลังจะบอกว่าเวลาเล่นเนี่ย เวลากดเนี่ยเราสามารถเลือกกดได้ตามกล้ามเนื้อที่เรา ที่เรารู้สึกว่ามันต้องการการดูแลพิเศษก่อนนะคะ แต่บางทีเนี่ยกล้ามเนื้อที่เรามีปัญหามันไม่ได้เกิดจาก กล้ามเนื้อตรงนั้นนะคะ มันจะไป เป็นเหมือนเป็นเกิดจากตรงอื่นมาแล้วก็ไปแสดงผลที่จุดตรงนั้นก็มีนะคะ บางทีถ้ามีเวลาแนะนำก่อนเลยเบื้องต้นคือทำทั้งตัว
อ๋อ
นะคะ ทำทั้งตัวนะ แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็คือเลือกได้ อย่างเช่นวันนี้เมื่อยหน้าขามากเลยนะคะ ก็กดหน้าขา แต่เวลากดหน้าขาอยากให้กดก้นด้วยนะคะ ลักษณะเป็นแบบนั้นคือมันจะได้คลายได้ดีขึ้น
อ่า
เนาะ
ลองสาธิตได้ไหม
ค่ะถ้าเป็นอันนี้หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วเป็นท่าพื้นฐานเนอะของการกดหน้าขาส่วนใหญ่พี่หนำก็จะเอา มันสามารถวาง เขาเรียกอะไร กดทั้งสองขาพร้อมกันอย่างเงี้ยได้นะคะแล้วก็กลิ้งเดินศอกมาข้างหน้าอย่างเงี้ยนะคะสามารถที่จะพอมันมาแล้วเนี่ยเราหยุดละเราแค่ถลายตัวไปมา ไอ้ roller นี่มันก็จะกลิ้งกลมๆเป็นทรงกลมเนอะเพราะฉะนั้นมันก็จะกลิ้งไปอันนี้คือใหม่ๆเลยใครที่ถ้าเพิ่งกดโฟมครั้งแรกๆเนี่ยบางทีเจ็บมากนะคะแนะนำให้เริ่มจากสองขาแบบนี้ก่อน นะมันก็จะเจ็บน้อยลง
แล้วเราต้องถ่ายน้ำหนักไปที่ตรงไหนอ่ะ
เอาน้ำหนักกดลงไปบน roller เลยค่ะ
โอ
เพราะเราอยากกดตรงไหนน้ำหนักก็ต้องทิ้งลงไปตรงนั้นนะคะส่วนอื่นแค่ประคองอย่างแขนหนำเนี่ยวางแค่ประคองเฉยๆละ
้ อืม
ไม่ได้ออกแรง
ถ้าเราเมื่อยแขนเนี่ยแปลว่าเรา เราเมื่อยมันเป็นปกติใช่ไหม
อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าเราทิ้งน้ำหนักถูกต้องอ่ะบางทีมัน มันไม่ค่อยเมื่อยนะคะมันไม่ได้เมื่อยมากขนาดนั้นแต่บางทีอ่ะมันมีลักษณะของการค้ำยัน
อ๋อ
ที่ต้องค้ำต้องยันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็อาจจะมีเมื่อยบ้างเพราะฉะนั้นบางทีหนูก็จะวางศอกบ้าง
อืม
เมื่อยหน่อยก็เปลี่ยนเป็นวางมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มันก็ช่วยมันก็ช่วยให้มันไม่ไปทิ้งน้ำหนักลงที่มืออย่างเดียวบางคนก็เล่น
อื ม อืม
roller ไป roller มากล้ามขึ้น
ใช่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 
<laughs> เมื่อยแขนมากกว่าเมื่อยขานะคะก็ต้องสลับตำแหน่งวางเปลี่ยนเป็นศอกบ้างอย่างนี้ก็ได้นะคะ
เออเออเออ
เนี่ยนะคะนี่คือแบบสองขานี่คือ beginner นะถ้า beginner เจอตรงไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยตรงนั้นต้องการการดูแลเป็นพิเศษละเรากดนิ่งๆค้างไว้นิดนึงนะคะให้มันคลายก่อนเนาะเราสามารถแบบพับขาขึ้นลงอย่างเงี้ยได้เพื่อเน้นมันหรือบิดไปมาขวาซ้ายนี่ก็จะได้แนวด้านข้าง
อ๋อได้หลายแนว
ได้แนวด้านข้างนะคะมันก็จะกลิ้งไปมาอยู่บนหน้าขาเราเนี่ยนะคะหรือพับขึ้นลงลักษณะแบบนี้ เนาะแล้วก็ ถ้าเป็นขาเดียวก็เอาหนึ่งขาเนี่ยมากดกดพื้นไว้ตอนนี้น้ำกดขาข้างนี้อยู่นะคะขาขาซ้ายอยู่ก็จะเอาขาขวามาวาง เนาะแล้วก็กลิ้งขาข้างเดียวเนี่ยพอน้ำหนักมันลงอยู่ที่ขาข้างเดียวเนี่ยมันก็จะมีแรงกดที่มากขึ้น
อืม
นะคะเพราะอีกข้างหนึ่งมันไม่ได้ไปไปไปช่วย support ไว้ละและอีกข้างหนึ่งมันอยู่ต่ำกว่าละเพราะฉะนั้นขาข้างซ้ายหนำตอนเนี้ย มันก็จะรู้สึกว่ามันกดได้มากขึ้นเช่นเดียวกันถ้าหนำรู้สึกว่าตรงเนี้ยหนำเมื่อยมากเลยหนำอยากกดมันหนักๆอยากอยากกดมันลึกๆให้มันเข้าไปลึกๆหนำก็จะค้างไว้ นะคะ ค้างไว้แล้วก็บางทีก็จะพับขึ้นลง
อื
นะคะแต่ส่วนมากหนำจะค้างแล้วหนำจะกลิ้ง
ม
เหมือนขยี้อ่ะหนำจะใช้คำเวลาหนำสอนเด็กๆหนำจะสอนว่าขยี้
บี้มัน
บี้มัน นะคะต้องทนเจ็บนิดนึงต้องขยี้มันนิดนึงเนี่ยบิดไปมาขวาซ้าย
ขยี้มัน ความเจ็บมันต้องแค่ไหนถึงจะแบบ เจ็บตรงเท่านี้นะเหมาะสมเจ็บมากกว่านี้มัน
เจ็บแต่ละคนอะว่าไม่เท่ากันทุกคนมีมี
มา สมมติหนึ่งถึงสิบ
pain tolerance ไม่เท่ากัน
สมมติหนึ่งถึงสิบ
เออมันคงไม่ใช่สิบเราคงไม่จำเป็นต้องขนาดสิบแต่ว่ามันจะเบาลงเรื่อยๆนะพี่หนุ่มสมมุติว่าหลายคนที่รู้สึกว่าอย่างนี้คือสิบของเขาละแต่ถ้าเขากดไปนานๆมันควรจะต้องเหลือแปดเจ็ดหกห้าสี่
แปลว่ามันคลาย
มันคลายถูกต้อง
อืม
กดจนกระทั่งเรารู้สึกว่ามันเจ็บน้อยลงแสดงว่าโอเคมันคลายละ
แปลว่าจังหวะแรกของการกดนี่มันจะเจ็บอยู่แล้ว
เจ็บที่สุด
อืม
เจ็บที่สุดเจ็บที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเราถึงต้องเริ่มก่อนบางทีหนำจะเริ่มจากการส่วนใหญ่ดีกว่าทุกครั้งที่เวลาหนำทำเนี่ยหนำจะให้ทุกคนเริ่มจากการกลิ้งอย่างนี้กลิ้งเรื่อยๆก่อนสักพักหนึ่งจนเรารู้สึกว่าพอมันกลิ้งผ่านอ่ะเหมือนเช็คเหมือนเช็คว่าเราอยากรู้ว่าตรงไหนของเราที่เราต้องการเน้นมันเป็นพิเศษนะคะอันนึงอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อเอาไว้วอร์มด้วยนะคะกล้ามเนื้อมันจะได้ชินกับแรงกดที่มันจะมากขึ้นกำลังจะมากขึ้นตรงจุดไหนเป็นพิเศษนะคะพอเจอปุ๊บเราก็จะกดค้างละทีนี้ก็กดแรงได้เท่าที่เราอยากจะแรงแล้วก็เรารับไหวค่ะ
อืม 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 แล้วนานแค่ไหน
นานจนเรารู้สึกสบาย บางบางทีก็ตอบไม่ได้นะเนี่ยหนำสอนคลาส
อืม
roller ทีไรอ่ะหนำจะบอกทุกคนเสมอว่าคลาสเนี้ยกำหนดเวลาเลิกไม่ค่อยได้นะมันจะเลิกไม่ค่อยตรงหรอกคือถ้าจะให้จบในชั่วโมงอ่ะทำได้นะแต่ประเด็นคือบางทีเรายังไม่หายเมื่อยเรายังอยากกดอยู่นะบางคนเมื่อยมาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นบางทีเรายังอยากกดอยู่เพราะฉะนั้นคลาส roller หนำเซตไว้ชั่วโมงหนึ่งทีไรกลายเป็นชั่วโมงครึ่งทุกที
แปลแปลว่าเป้าหมายมันคือ
เน้นความสบาย
ทำไปจนคลายสบายถึงจบได้ใช่ไหม
ใช่จนคลายสบายเป็นหลักใช่
อืม
บางทีหนำก็ไม่ไม่ไม่มานั่งจับเวลาดูว่ามันต้องนานเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นไอตัวกล้ามเนื้อเราเนี่ยเราต้องสังเกตมันดีๆว่ามันจะเป็นตัวบอกเราเองว่าเออโอเคนะเราพอละอะไรเงี้ยประมาณนี้
แล้วมัน แล้วมันควรทำต่อเนื่องหรือทำซ้ำหรือว่ายังไงอะมัน
ซ้ำได้ทำทุกวันได้ค่ะ
อ๋อทำทุกวันได้อ่า
ทำทุกวันได้ค่ะ ยกเว้นแค่ถ้าวันไหนเพิ่งไปวิ่งมาหนักๆหรือกล้ามเนื้อมันเจ็บอยู่อะค่ะ
อ่า
อย่าเพิ่งกดอย่างบางทีใครเพิ่งไปวิ่งลงเขามาหน้าขาเจ็บอยู่วันรุ่งขึ้นอะไรเงี้ยวันนั้นก็งดไปก่อนให้เปลี่ยนเป็นยืดกล้ามเนื้อ
สมมุติพี่ไปวิ่งหนักเออหรือพี่ไปเวทขามาทำสควอตทำอะไรมาวันนั้นอ่ะพี่
ยืดกล้ามเนื้อก่อน
อ๋อยืดก่อน
ยืดก่อน
ยืดก่อนค่อยมากดอย่างงี้
ใช่ค่ะให้ให้ยืดก่อนอีกวันหนึ่งพอมันเริ่มรู้สึกว่าเพราะว่าวันที่ทำเลยอ่ะจริงๆแล้วเราเวลาที่เราออกแรงเยอะๆหรือไปออกกำลังกายมาสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือการยืดกล้ามเนื้อเพราะว่ากล้ามเนื้อเราจะมีการหดตัวสูงนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากการยืดกล้ามเนื้อก่อนนะคะแล้วพอสักวันรุ่งขึ้นเนี่ยพอเราได้นอนไปสัก
อืม อืม
มีการ recovery ร่างเราละแล้วบางทีเราจะตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกระบมไปทั้งตัวปวดเมื่อยไปหมดนะคะวันนั้นน่ะอาจจะมีเพิ่มเข้าไปได้ละนะคะเพิ่ม roller เพิ่ม
อืม
stretching ยังต้องอยู่นะคะ stretching ยังต้องอยู่ตลอดของการที่หลังจากที่เราไปออกมาหนัก
แปลว่า stretching มีได้ทุกวัน
ๆโอ้ได้เลยวันละ สองสาม รอบก็ได้ค่ะ
ส่วนโฟมโรลเลอร์ เอ่อหลังคลายหลังยืดไปแล้วก็ดูอาการว่าถ้าไม่ไม่อักเสบก็ยืดได้ก็ก็
ใช่ ใช่ใช่ก็กดได้แต่ถ้ามันยังเจ็บเจ็บอยู่บางทีมันกดเข้าไปมันยิ่งเจ็บ
ก็กดได้ เดี๋ยวอักเสบ
นะคะมันมันจะมันจะไม่ค่อยได้ผลเรากดแล้วมันไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยคือเรามันเจ็บอยู่แล้วเราจะแยกไม่ออกว่า feel เจ็บเนี่ยมันมาจากการที่กล้ามเนื้อเรากดไปบน roller หรือเจ็บจากการที่มันเจ็บอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะไปไม่ถึง มันจะโดนกั้นด้วยอาการเจ็บก่อนถูกไหม
<laughs> ใช่มัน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  pain อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเพิ่ม
มันเพน
การคลายมันมันจะไม่ยอมคลายกล้ามเนื้อมันมีมันมันไม่ยอมให้เราคลายตอนนั้นแต่ถ้าเรายืดมันจะดีกว่าค่ะ
โอเค
เข่าที่กดอยู่กับพื้นเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นตั้งขึ้นใช่หาเหลี่ยมถูกต้องหามุมหาเหลี่ยมแล้วพอหนำเจอตรงนี้ปุ๊บหนำก็จะคว่ำสะโพกลงมาของหนำละแล้วหนำก็จะขยี้มัน
หาเหลี่ยมไปเรื่อยๆ
นะคะบางคนก็อาจจะต้องเปิดขึ้นมาอีกหน่อยขยี้แล้วโดนนะคะเปิดสะโพกปิดสะโพกดูว่ามันต้องอยู่ประมาณตรงไหน